มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
มาจากภูเก็ตนะคะไม่เคยเห็นรถเลย มาเจอตัวจริงวันนี้วันที่มารับรถเลย
มีรับประกันหลังการขายแล้วก็รับประกันทุกส่วนอยู่แล้วว่าไม่มีชนไม่มีอะไรมาครับผมถูกใจครับถูกใจมากครับวันนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนันก็อยู่กับคุณเอนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์
ครับ
Ford Ranger คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณเอกันสักนิดนึงค่ะเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะคำถามแรกนะคะ รู้จักเก่งพระราม 9ได้ยังไงคะ
เว็บไซต์ Google ครับถูกใจประมาณนี้
ทำไมถึงตัดสินใจเลือก Ford Ranger คันนี้คะ
โทรมาสอบถามแล้วน้องเขาก็ตอบคำถามที่ว่าโอเคมีรับประกันหลังการขายแล้วก็รับประกันทุกส่วนอยู่แล้วว่าไม่มีชนไม่มีอะไรมาครับผม
มั่นใจในเรื่องของคุณภาพรถใช่ไหมคะ
ครับผม
นั่นอยากจะให้คุณเอเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าคุณเอเนี่ยไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลย เพราะว่ามาจากไหนคะ
มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
มาจากภูเก็ตนะคะไม่เคยเห็นรถเลย มาเจอตัวจริงวันนี้วันที่มารับรถเลยใช่ไหมคะแล้วการบริการของทั้งไฟแนนซ์แล้วก็ของเก่งพระราม
ใช่ครับใช่
9เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ต้องขอชมเลยครับผมเซลล์ก็บริการรวดเร็วทันใจแล้วก็ตอบฉะฉานตามที่เราถามไฟแนนซ์ก็โอเคครับรวดเร็วดีครับผมแล้วก็ไปถึงที่
แล้วถ้าหากจะแนะนำเก่งพระราม 9จะแนะนำยังไงบ้างคะ
search ดูในเว็บไซต์หรือว่าในเพจร้านได้เลยรับประกันรถดีอย่างที่คันนี้แหละครับ
ค่ะ ความรู้สึกในวันนี้ที่ได้เป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นตั้งแต่ขามาแล้วครับตอนนี้พูดตรงๆจากภูเก็ตมาอากาศดีครับแต่ว่าพอมาถึงกรุงเทพปุ๊บเริ่มอากาศแปรปรวน
<laughs> พอเครื่องเริ่ม landing ปุ๊บเริ่มแปรปรวน
มีเครื่องใช่ครับโอ้โห
สภาพอากาศไม่เป็นใจแต่ว่ารถยนต์เป็นใจนะคะ
แต่ก็โอเคใช่ครับใช่ ใช่ครับก็เลยถูกใจครับถูกใจมากครับวันนี้โอเคครับ
ค่ะ ถ้าจะให้คะแนนเรา 1-5 คะแนน คุณเอให้กี่คะแนนคะ
โอ้ ไม่ต้องห่วงครับเต็ม5อยู่แล้วครับ
ค่ะ ทางแนนนะคะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของเก่งพระราม 9นะคะ อวยพรให้คุณเอนะคะ มีความสุขร่ำรวยเฮงๆกับรถยนต์คันใหม่คันนี้นะคะ
โอ้ ขอบคุณคร
ขอับคุณที่ไว้วางใจเก่งพระราม
บ ครับ
9 ค่ะ
ยินดีครับผม
และนี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะคะ จากคุณเอนะคะ ไม่ได้มีหน้าม้าแต่อย่างไรนะคะ ลูกค้าจริงๆของเราเลยค่ะ ก็ฝากติดตามได้ในเพจศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม
ใช่ครับใช่
9นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ